วิเคราะห์นรกกับสวรรค์ ถ้าไม่มีศาสนา แล้วจะตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ ศาสนาไหน หากคุณเป็นคนหนึ่ง ที่เติบโตมาภายใต้ร่มเงาของศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพุทธ คริสต์ อิสลาม ก็คงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี กับแนวความคิดของคำว่า นรกและสวรรค์ แม้ว่านรกและสวรรค์ในนิยามของแต่ละศาสนาจะมีความแตกต่างกันไปตามหลักคำสอน แต่ความหมายหนึ่งเดียวของสองสถานที่นี้ที่ทุกศาสนาใช้ร่วมกัน ก็คือ นรก คือที่ลงทัณฑ์คนชั่ว และสวรรค์คือที่พำนักของคนดี ในขณะที่เรื่องชีวิตหลังความตาย ยังคงเป็นที่ถกเถียงว่ามีจริงหรือไม่ ภายหลังความตายนั้น เราจะมีชีวิตอันเป็นนิรันดรในอ้อมแขนของพระเจ้า หรือเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิด ไปเกิดในภพภูมิต่างๆ เพื่อชดใช้กรรม จนกว่าจะสิ้นอายุขัย และเข้าสู่นิพพานนั้น ก็ยังคงเป็นปริศนา เพราะยังคงไม่มีใคร ค้นพบหรือหวนกลับมาเล่าให้ฟังได้ แต่ในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันค่ะว่า เหตุใดจึงมีสิ่งที่เรียกว่า นรกและสวรรค์ แนวความคิดนั้นมาจากไหน และเป็นไปได้อย่างไร ที่ทุกศาสนาที่มีแนวคำสอนแตกต่างกันไปนั้น กลับมีแนวความคิดเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย ที่แบ่งเป็นสถานที่สำหรับคนชั่ว และคนดีได้เหมือนเหมือนกันเช่นนี้ นรกสวรรค์ บทลงทัณฑ์ และรางวัลของกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดของโลก การจะทำความรู้จักแนวความคิด นรกสวรรค์นั้น เราจะต้องทำความเข้าใจ ศาสนาเสียก่อน ในแง่มุมของนักวิชาการยุคใหม่ ศาสนาไม่ใช่เพียงแต่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่เป็นกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดในโลก บทบัญญัติข้อห้ามต่างๆนั้น ถูกกำหนดขึ้นมา เพื่อรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ไตรภูมิพระร่วงวรรณกรรมทางศาสนาพุทธ ที่นิพนธ์โดยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพระยาลิไทย แห่งกรุงสุโขทัย เป็นหนังสือที่เป็นที่ยอมรับว่าเก่าแก่ที่สุด ที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับนรกสวรรค์ และโลกมนุษย์เอาไว้ ไตรภูมิแปลตรงตัวว่าสามภพภูมิ ก็ถูกบัญญัติขึ้นในยุคที่มีการขยายจำนวนของประชากรชาวสุโขทัย และทำให้เกิดความยากที่จะปกครองบ้านเมืองโดยสันติ ปราศจากข้อพิพาทต่างๆ อันมีบ่อกเกิดจากความเห็นแก่ตัวพื้นฐานของมนุษย์ เช่นการลักทรัพย์ การเข่นฆ่ากัน ดังนั้นการเผยแพร่ความรู้ทางศาสนา ในเรื่องบทบัญญัติข้อห้ามที่จะสามารถทำให้ผู้คนรู้สึกเกรงกลัวต่อบาปกรรม จึงเป็นวิธีที่ชนชั้นปกครองสมัยก่อนใช้แทนกฎหมาย โดยการบัญญัติบทลงโทษที่น่าสยดสยองในนรก และผลตอบแทนที่ดีสำหรับผู้ประพฤติตนดีอยู่ในศีลธรรมบนสวรรค์ ไม่ใช่เพียงแต่ศาสนาพุทธเท่านั้น แต่ทั้งศาสนาคริสต์และอิสลาม อันเป็นศาสนาเอกของโลก ต่างก็มีพื้นฐานมาจากการบัญญัติรวบรวมความเชื่อ เพื่อจะควบคุมความประพฤติของผู้คน ให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม เพื่อไม่ให้เกิดความทะเลาะวิวาทเบาะแว้งกัน เพื่อป้องกันคนในสังคมไม่ปลอดภัย และข้อห้ามเหล่านี้นั่นเอง ในภายหลังเมื่อเกิดระบอบรัฐชาติขึ้นมาก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นเป็นกฎหมาย ยุคปัจจุบันที่มีสถานะความเป็นกลางทางศาสนาในที่สุด และกระทั่งยุคปัจจุบันนี้ รัฐบาลบางรัฐก็ยังคงใช้กฎหมายที่เป็นบทบัญญัติจากศาสนาอยู่ อาจจะเห็นได้จากรัฐอิสลามบางรัฐยังคงใช้กฎหมายชะรีอะห์ซึ่งเป็นกฎหมายที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาอิสลามโดยตรง ไม่นับถือศาสนาเทรนด์ใหม่ของโลก ในยุคที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก้าวหน้า เมื่อมนุษย์ศึกษาหาความรู้มากขึ้น และเอาชนะธรรมชาติได้มากขึ้น แนวความคิดประเภท ไม่นับถือศาสนา และแนวความคิดมนุษย์นิยม อันเชื่อมั่นในความสามารถของมนุษย์ โดยไม่พึ่งพาความเชื่อ เทพเจ้า หรือศาสนา ก็กำลังค่อยๆกลายเป็นที่นิยม และกลายเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ในฐานะสิทธิมนุษยชน คำว่าเอทิส ที่แปลตรงตัวว่าไม่มีพระเจ้า นั้นกลายเป็นคำที่ผู้ไม่ประสงค์ จะนับถือศาสนาใช้เรียกตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่มีความคิดในแนวของเอทิสนั้น มักจะเป็นผู้ที่มีความคิดประเภทหัวก้าวหน้า เชื่อในวิทยาศาสตร์ วิทยาการ การเรียนรู้ของมนุษย์ และอาจไม่เชื่อว่ามีพลังอำนาจจากเบื้องบนใด ที่เหนือกว่ามนุษย์คอยควบคุมความเป็นไปของโลก ซึ่งเริ่มจะกลายเป็นเรื่องปกติในโลกยุคปัจจุบัน ที่การศึกษาและวิทยาการก้าวหน้า จนทุกสิ่งแทบจะเป็นจริงได้ ด้วยมือของมนุษย์ อย่างไรก็ดี ยังมีเอทิสหรือผู้ไม่นับถือศาสนาบางกลุ่มที่ใช้ความไม่เชื่อของพวกเขาในการโจมตีกลุ่มผู้ที่มีศรัทธาหรือผู้ที่มีความเชื่อในศาสนา รวมไปถึงการล้อเลียนและการดูถูก ซึ่งเป็นความไม่บังควรและไม่เหมาะสม เพราะสิทธิในความเชื่อของศาสนานั้น ก็เป็นสิทธิพื้นฐานของทุกคน ดังนั้นจึงไม่ควรมีการเหยียดหยามดูหมิ่น หรือกระทั่งแสดงออกใดๆ อันเป็นสิ่งที่เบียดบังสิทธิของผู้อื่น ในการนับถือศาสนาเช่นกัน ไม่นับถือศาสนาจะตกนรกไหม สำหรับชาวเอทิสหรือผู้ไม่มีศาสนานั้น ส่วนใหญ่มักเชื่อว่าการตาย คือการดับสูญสลายไปของร่างกายตามธรรมชาติ เหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกซัดดาวไม่มีนรก ไม่มีสวรรค์ มีแต่ปัจจุบันและชาตินี้เท่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงเชื่อว่าไม่มีชีวิตหลังความตาย ซึ่งในเมื่อความเป็นจริงแล้วยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ว่าชีวิตหลังความตายและนรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ ก็เป็นไปได้ยากที่จะฟันธงว่าผู้ไม่นับถือศาสนาจะต้องตกนรกจริงๆหรือไม่ อย่างไรก็ตาม การไม่นับถือศาสนาก็ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่คนดี เพราะผู้ไม่นับถือศาสนาเองก็อาจมีการยึดหลักมนุษยนิยม เช่นเชื่อในความดีของมนุษย์ และความเมตตาต่อกัน ดังเช่นคำพูดของท่านดาไลลามะ ผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวทิเบต ที่เคยกล่าวไว้ว่า ศาสนาของฉันคือความเมตตา สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาใด เชื่อในเรื่องนรกสวรรค์หรือไม่ สิ่งที่ดีที่สุดในการเกิดเป็นมนุษย์ ก็คือการหมั่นทำความดี ใช้ชีวิตอย่างมีเมตตา ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำร้ายผู้อื่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นการเกราะคุ้มภัยให้แก่ตัวคุณ ให้มีความสุขและปลอดภัย เป็นที่รักใคร่แก่ผู้คนทั่วไป ไม่ว่านรกสวรรค์จะมีจริงหรือไม่ก็ตาม ไม่ต้องรอเห็นผลชาติหน้าแต่อย่างใด ถ้าจะกล่าวถึงสวรรค์แบบพุทธ ที่เทวดาตกชั้นได้ จากชกามาพจร ในไตรภูมิพระร่วง ถ้าเรากระทำความดี ตายไปก็จะได้ขึ้นสวรรค์ แต่ถ้ากระทำความชั่วจะต้องตกนรก เป็นหนึ่งแนวความคิดความเชื่อ อันคุ้นเคยที่ถูกแฝงในพุทธศาสนา เพื่อสั่งสอนและตักเตือน ไม่ให้บุคคลประพฤติผิดจากศีล และผิดจากหลักคำสอน พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน ได้ให้ความหมายของสวรรค์ไว้ว่า โลกของเทวดา เมืองฟ้า อาจหมายความว่าสวรรค์ อยู่บนฟ้า และเป็นที่พำนักของเทวดา ซึ่งหนังสือไตรภูมิพระร่วงก็ได้อธิบายว่า สวรรค์มีอยู่หกชั้น ทั้งหมดนี้เรียกว่า สกามาพจร สกามาพจรทั้งหกชั้น มีชื่อดังนี้ ชั้นที่หนึ่ง จาตุมหาราชิกา มีท้าวจตุโลกบาลดูแลรักษาโรคทั้งสี่ทิศ ชั้นที่สองดาวดึงส์ เป็นที่อยู่ของพระอินทร์ ผู้เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลาย ชั้นที่สามยามา อยู่สูงกว่าวิถีโคจรของพระอาทิตย์ มีแต่เวลาหรือยามดีตลอดไปไม่มีค่ำ ชั้นที่สี่ดุสิต เป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ ผู้สร้างสมภารอันจะลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ชั้นที่ห้า นิมมานรดี เหล่าเทวดาในชั้นนี้ ถ้าปรารถนาสิ่งใด ก็เนรมิตได้เองดังใจ ไม่ต้องให้มีใครถวาย ชั้นที่หก ปรนิมมิตะวสวัตตี เป็นที่อยู่ของเทวดาและมารด้วย สามารถจะเนรมิตสิ่งที่ปรารถนาเอง หรือจะให้ผู้อื่นเนรมิตแทนก็ได้ สกามาพจรมีการเกิดและดับได้อยู่เช่นเดียวกับโลกมนุษย์ เทวดาที่อยู่บนสวรรค์ เมื่อสิ้นบุญแล้วก็ต้องจุติไปเกิดตามกรรมของตน ตามพระพุทธวจนะที่เรื่องกามนิตได้อ้างไว้ดังนี้ มีเกิดก็มีตาย ถึงแก่ความทำลายไปจนสิ้น เหมือนกับสวนในโลก และดอกฟ้าในสวรรค์ย่อมร่วงโรยไป จงรู้ไว้เถิดว่า ความเป็นไปในอนาคตนั้นแล ย่อมดับเสียจนกระทั่งรัศมีมหาพรหม พุทธวจนะข้างต้น แสดงให้เห็นว่าสวรรค์ทางพุทธศาสนา ไม่ใช่สถานที่ซึ่งเมื่อขึ้นไปแล้ว ก็อยู่เป็นนิรันดร์ไม่ต้องตายอีก เหมือนดังความเชื่อของฝรั่งหรือของแขก โดยการที่หมู่เทวดาทั้งหลาย จะสิ้นอายุจากสวรรค์ได้นั้น มีสาเหตุอยู่สี่ประการคือ ประการแรกอายุไข ถ้าเทวดาหมู่ใดก็ทำบุญมาแต่ปางก่อนมา เมื่อสิ้นอายุในชั้นสวรรค์ของตน เช่นจุติในชั้นดุสิต จะมีอายุได้ถึง สี่พัน ปีทิพย์ เมื่อหมดอายุแล้วต้องไปเกิดใหม่ในสวรรค์ชั้นเดิม หรือชั้นอื่นก็ตาม ประการที่สอง บุญญไข เทวดาหมู่ใดกระทำบุญแต่ปางก่อนมา แม้อายุยังไม่ถึงกำหนดตามอายุไขเทวดา ในสวรรค์ชั้นนั้น แต่หมดบุญก่อน ก็จะจุติจากสวรรค์นั้นไปเกิดที่แห่งอื่น ประการที่สาม อาหารไข เทวดาบางจำพวก เพลิดเพลินกับการเล่นสนุกกับเหล่านางฟ้า อัปสร จนลืมกินอาหารจึงสิ้นชีวิต แม้จะลืมกินเพียงมื้อเดียว และกินทดแทนภายหลังอีกร้อยครั้ง ก็ไม่อาจคืนชีวิตได้ เพราะเนื้อเทวดามีความอ่อนราวดอกบัว การอดอาหารเปรียบเสมือน การนำดอกบัวไปตากไว้กับแผ่นหินอันถูกแดดร้อน แม้จะนำมาแช่น้ำเท่าใด ดอกบัวก็ไม่อาจกลับมาสดชื่นดังเดิม เทวดาเองไม่อาจคงชีวิตไว้เช่นนั้น ถ้าขาดอาหาร ประการสุดท้าย โกธาพละไข เทวดาบางพวกอาจมีใจริษยาหรือโกรธกัน จึงทะเลาะกัน ถ้ามีเทวดาองค์ใดระงับความโกรธได้ทั้งสอง ก็จะไม่ต้องไปจุติ แต่ถ้าเกิดวิวาทกัน หัวใจของเทวดาทั้งสอง ก็จะกลายเป็นไฟเผาไหม้กาย และสิ้นชีวิตลง โดยก่อนจุติเจ็ดวัน เทวดาผู้มีบุญจะเห็นนิมิตห้าประการเป็นสัญญาณของการสิ้นบุญในสวรรค์ คือหนึ่ง ดอกไม้ในวิมานตนเหี่ยวแห้งไม่มีกลิ่นหอม สอง ผ้าที่สวมใส่ ประดับอยู่ดูมีความหม่นหมองลงไป สาม ไม่มีความสุข มีเหงื่อใครไหลออกจากรักแร้ สี่ อาจที่นั่งและที่นอนมีความร้อนและแข็งกระด้าง ห้า กายของตนเหี่ยวแห้ง มีความเศร้าหมอง ดูไม่มีรัศมีดังแต่ก่อน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยไปทุกส่วน ส่วนเทวดาองค์อื่นๆที่มีบุญน้อย จะไม่เห็นนิมิตเหล่านี้ หลังจากเทวดาผู้มีบุญ เห็นนิมิตทั้งห้านี้แล้ว เทพเทวดาองค์อื่นๆอันเป็นที่รัก รวมทั้งนางฟ้าและบริวารทั้งหลาย จะมาเยี่ยมเยือน และร่วมทุกข์โทมนัสด้วยกัน และชักชวนกันไปเล่นสระ และสวนที่สนุก เพื่อให้เทวดาผู้ต้องจุติคลายทุกข์ นางฟ้าผู้เป็นบริวาร ก็จะร้องไห้อ้อนวอน ให้เทวดามาเกิดใหม่ในวิมานเดิม แต่จะไปเกิดที่ใดนั้น ก็คงต้องตามแต่บาปและบุญของเทวดาองค์นั้น ที่กระทำมาแต่ปางก่อนนั่นเอง